ผู้ชมครับท่านผู้ชมคงจะจำกันได้นะครับ ว่าเราเคยมาเยี่ยมร้านอาหารมะนาวหวานแล้วครั้งหนึ่ง ห้องอาหารมะนาวหวานอยู่ซอยอุดมเดชถนนสุขุมวิทสมุทรปราการแค่นี้เองนะครับ วันนี้เนี่ยทางรายการของเราจะต้อง มาชิมอาหารอีกสักหนึ่งอย่างนะครับ เป็นธรรมเนียมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้เตรียมให้ทางร้านเขา สาธิตสูตรอาหารจานเด็ดเอาไว้ให้เราได้ชมกันแล้วนะครับ เชิญครับ ครับแล้ววันนี้นะครับห้องอาหารมะนาวหวานก็จะมาสาธิต เมนูมะนาวหวานพรานทะเลให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับ ว่าวิธีการปรุงอาหารนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โดยคุณรสนาซึ่งเป็นทั้งเจ้าของร้านและก็เป็นผู้จัดการนะครับ จะมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยตัวเองนะครับ ขั้นตอนเป็นไงบ้างครับคุณรสนา
ค่ะขั้นตอนนะคะเราต้องมีหมึกไข่นะคะที่สดค่ะ
ครับ
นะคะ เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็หั่นใส่ภาชนะนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็คลุมด้วยพลาสติกใสเข้าไมโครเวฟ5 นาทีนะคะแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีไมโครเวฟก็นึ่งในลังซึ้งธรรมดาก็ได้นะคะประมาณสัก10
ครับ ครับ
นาทีก็สุกแล้วค่ะ
อืมครับ
มีอุปกรณ์น้ำที่จะมาราดมะนาวหวานนะคะ
ครับ
ก็มีกระเทียมสดค่ะ พริกขี้หนูสวนสดค่ะ แล้วก็น้ำปลาน้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บนะคะ เราก็ปรุงให้รสเปรี้ยวนำหน้านะคะ เสร็จแล้วเราก็สับกระเทียมกับพริกขี้หนูค่ะนะคะ ลงมาใส่ในน้ำปรุงที่จัดเตรียมไว้ก็จะเสร็จออกมาเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะราดมะนาวหวานค่ะ
หลังจากที่เราได้นึ่งออกมาแล้วเนี่ยนะฮะก็เอาน้ำนี้ราดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเราก็ต้องมาใช้
ค่ะเราแต่งด้วย
แต่ง
ผักกาดหอมก่อนนะคะ
ครับ
ใส่ตรงที่หัวภาชนะนี่นะคะ
ครับ
แล้วก็ มะเขือเทศลงเพื่อความสวยงาม อาจจะเติมมะนาวนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ
เพื่อความสวยงามนะครับ
ค่ะ ทีนี้ก็ราดด้วยน้ำจิ้มที่เราทำไว้นะคะ บนปลาหมึกเนี่ยค่ะ
ดู น่ารับประทานนะครับ
ค่ะ แต่งด้วยผักชีนิดหน่อยค่ะ
โรยหน้าด้วยผักชี
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จครับก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันที่โต๊ะเลย ครับก็ถึงขั้นตอนการชิมแล้วนะครับมะนาวหวานพรานทะเลเดี๋ยวต้องขอชิมหน่อยว่าจะอร่อยจริงไหมครับ รสชาติ อร่อยมากเลยครับ คุณรสนาครับ ผมได้ยินจากหลายๆคนพูดนะฮะรวมทั้งคนปากน้ำสมุทรปราการว่าร้านอาหารมะนาวหวานที่เนี่ยมีอาหารค่อนข้างที่จะ สดแล้วก็อร่อยเนี่ยนะฮะไม่ทราบว่าคุณรสนาเนี่ย มีวิธีการเลือกอาหารที่จะเข้ามาคลุกยังไงบ้างครับ
ก็เราต้องเน้นอาหารที่สดนะคะ
ครับ
มาใช้ในร้านนะคะ แล้วก็เน้นความสะอาดที่สุดเลยค่ะที่นี่นะคะ
ครับ อ๋อต้องสดต้องสะอาดนะครับ
สะอาดค่ะ
มิน่าอาหารที่นี่รู้สึกรสชาติอร่อยมาก ครับนอกจากมะนาวหวานพานทะเลแล้วเนี่ยคุณรสนามีอะไรที่จะแนะนำให้กับผู้ชมทางบ้านได้รับทราบกันอีกครับ
ค่ะจานแรกนี่ก็เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ครับ
ข้อสำคัญก็ทอดไก่ให้กรอบนะคะ
ครับ ทอดทั้งหนังเลยใช่ไหมครับหรืออ๋อเอาเฉพาะเนื้อมาทอด
ไม่เนื้อไก่อย่างเดียว ค่ะเนื้ออกไก่นะคะ
อ๋อแล้วก็เอามาผัด
ค่ะ
ครับแล้วจานต่อไปนี่ล่ะครับ
กุ้งผัดยอดมะพร้าวน้ำหอมนะคะ
อ๋อใช้ยอดมะพร้าวผัด
ค่ะน้ำหอมด้วย
น้ำหอมด้วยนะฮะโอ้ค่อนข้างหายากไหมครับ
ค่ะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ยากนะครับแล้วจานนี้ล่ะครับ
จานโน้นเป็นแหนมกระดูกหมูอ่อนทรงเครื่องนะคะทางร้านเราทำเองนะคะ
อ๋อแล้วขั้นตอนการทำนี่ยากไหมฮะ
ก็ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากนะฮะ
ค่ะแต่เราต้องหมักไว้2 วันถึงจะรับทานได้ค่ะ
อืม ครับแล้วโอ้โหจานนู้นรู้สึกว่าจะเป็นอาหารทะเล
ค่ะ
เรียกอะไรครับจานนี้
อันนั้นจุ่มจิ้มรวมมิตรทะเลนะคะ
จุ่มจิ้มรวมมิตรทะเล
ค่ะ ค่ะเป็นของสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อมีอะไรบ้างครับเนี่ยมี
อ๋อมีหมึกนะคะแล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็แมงกะพรุนค่ะ
ครับ อ๋อครับแล้วขั้นตอนการปรุงยังไงบ้างครับ
ก็สำคัญอยู่ที่น้ำที่เราจะมา จุ่มให้ของสุกกันนะคะ
อ๋อเราต้องปรุงน้ำ
ค่ะปรุงในนี้ค่ะ
ปรุงในนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ก็มีเครื่องค่ะตะไคร้ข่าใบโหระพาใบมะกรูดอะไรเงี้ย
อ๋อคล้ายๆกับน้ำต้มยำใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะเพื่อความหอม
แล้วก็เพิ่มความหอมแล้วก็เอาของสดลงไปจุ่มนะฮะ
ก็ ค่ะ ทีนี้ของที่จะ รับทานนี้ก็สำคัญที่น้ำจิ้มนะคะต้องรสชาติที่จัดนะคะ
อ๋อเราจุ่มเสร็จแล้วเราก็มาจิ้มน้ำจิ้มที่เตรียมไว้ใช่ไหมครับนอกจากอาหารอร่อยอร่อยอาหารจานเด็ดที่นี่แล้วเนี่ยยังมีอะไรที่จะเสนอท่านผู้ชมอีกไหมครับว่าที่นี่มีบริการอย่างไรบ้าง
มาจิ้มค่ะใช่ค่ะ
นอกเหนือจากอาหาร
ก็ มีห้องคาราโอเกะฮะสำหรับจัดเลี้ยงประมาณ50 ท่าน
ครับ
ได้ฮะมี สำหรับเหมาะที่จะว่ามาประชุมหรือว่ามาสังสรรค์
ครับ
หรือจะมี
การเลี้ยงอยู่ในหมู่เพื่อนฝูง
การเลี้ยง มาเป็นหมู่คณะนะฮะเราก็บริการห้องคาราโอเกะ
ครับ อ๋อ มีคาราโอเกะให้ร้องด้วยนะฮะมีทั้งเพลงไทยเพลงจีนเพลงฝรั่งสากลมีหมดนะครับ
ครับ ครับ ครับมากมายฮะมีครบฮะ
อ๋อครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มีคำถามอีกเช่นเคยนะครับคำถามที่ทางร้านห้องอาหารมะนาวหวานจะถามเนี่ยนะครับก็ มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวให้คุณรสนาเป็นคนถามดีกว่า
ค่ะคือการนึ่งมะนาวหวานพรานทะเลใช้เวลากี่นาทีคะ
ครับคำตอบนะครับท่านผู้ชมทราบแล้วก็เขียนเข้ามาได้นะครับยังรายการของเรานะครับคำถามมีอยู่ว่าการนึ่งมะนาวหวานผ่านทะเลเนี่ยใช้เวลานึ่งกี่นาทีนะครับทราบแล้วเขียนเข้ามาเลยนะครับเพียง3ท่านแรกเท่านั้นนะครับทางสวนอาหารทางห้องอาหารมะนาวหวานก็จะมอบบัตรรับประทานอาหารมูลค่า500 บาทนะครับสำหรับ3ท่านแรกแล้วก็วันนี้นะครับรายการของเราช่วงนี้ก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ช่วงหน้าในช่วงดูดีฟรีสไตล์